สวัสดีค่ะ วันนี้ตุ้ยลุยครัวกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาทำขนมปังหน้าหมูสะเต๊ะค่ะ น้ำจิ้มอร่อย หมูนุ่ม ติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ก่อนอื่นฝากกด subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งกิ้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 งด้วยนะคะ เริ่มจากนะคะ ตุ้ยใช้เป็นหมูสไลด์นะคะ เอามาหั่นเป็นชิ้น แล้วก็คั่วลูกผักชี คั่วยี่หร่านะคะ แล้วก็เอานำไปโขลกให้ละเอียดค่ะ จากนั้นตักใส่ชามผสมไว้เลยนะคะ แล้วก็ผงกะหรี่ตราปืนไขว้นะคะ ซื้อมาจากเซเว่น ขวดละ สี่สิบสาม บาท หอมมากเลยค่ะ ใส่ผงขมิ้น ใส่เกลือ ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ พริกไทยป่น น้ำตาลทราย นมสดนะคะ แล้วก็กะทิค่ะ กะทิจะมากกว่านมสดนิดนึงนะคะ คนให้เข้ากัน แล้วก็เอาหมูที่เราหั่นไว้ลงไปหมักเลยค่ะ หมักทิ้งไว้หนึ่งชั่วโมงนะคะ มาทำน้ำจิ้มกันนะคะ เอาน้ำมันผัดกับพริกแกงมัสมั่น และก็พริกแกงเผ็ดนะคะ ใส่กะทิลงไปค่ะ ปรุงรสด้วยน้ำปลานะคะ น้ำตาลปี๊บค่ะ น้ำมะขามเปียกค่ะ พอเดือดแล้วก็ใส่ถั่วลิสงบดลงไปเลยนะคะ พอเดือดตั้งพักไว้นะคะ เดี๋ยวถั่วจะดูดน้ำให้เข้มข้นขึ้น จากนั้นมาทำน้ำส้มสายชู น้ำตาล เกลือ น้ำต้มสุกนะคะ แล้วก็แตงกวา หอมแดง แล้วก็พริกชี้ฟ้าสามสี ได้น้ำอาจาดนะคะ หมูเราหมักไว้ครบหนึ่งชั่วโมงก็เอามาทาลงขนมปังนะคะ แล้วก็ใส่ผักชีและพริกชี้ฟ้าแดง แล้วก็ราดไข่นิดนึงนะคะ จากนั้นก็คว่ำหน้าลงทอดในกระทะเลยนะคะ ใช้น้ำมันไฟกลางนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวไหม้ ทอดจนเหลืองกรอบนะคะ หรือใครจะใช้เป็นหม้ออบความร้อนก็ได้นะคะ หรือว่าเตาอบก็ได้ค่ะ พร้อมแล้วค่ะที่จะเสิร์ฟ มาค่ะ กินด้วยกันนะคะ ขนมปังกรอบๆนะคะ ราดน้ำจิ้มถั่ว อาจาด อร่อยมากเลยค่ะ ลองทำกันดูนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ